เฮ้ยเฮ้ยขอเสียงกรี๊ดให้ผู้ชนะหน่อยจ้ะ แล้วก็ ขอเสียงกรี๊ดให้คนโดนทำโทษหน่อยค่ะ
ดูคนอยากโดนอยากเห็นคุณโดนทำโทษนะ
เออใช่ภาคภูมิภาคภูมิโอเคมาผู้ที่จะโดนทำโทษของเรา
อ่า โอ้โหแล้ววันนี้โพสภาพมอไซค์อย่างเท่เลยอะ
แล้วก็มาเจอผ้ากันเปื้อนแกฟูด
เอาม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 า
รอบนี้เราจะมีเป็นผ้ากันเปื้อนจากแกฟูดให้ใส่ได้เลย น่ารักเนอะฉันว่ามันน่ารักนะเธอผูกหลังไหมผูกหลังไหม เออน่ารัก
อ่า
<laughs> คุณหนูกับคุณชายคุณหนูกับคุณชายน้อยน่ารักเวอร์อ่ะมีชุดนะมีชุดเดียวปะ
อ่า อ๋อ
มีชุดเดียวเนาะ หรือว่าแบบอยากใส่คู่กันไหม
เออไม่เป็นไรครับ
มีชุดนะเอาชุดเดียวแล้วกันเนาะหรือว่าไงดี
ชุดเดียวแล้วกันนะเออไม่ดีหรอไม่ดี
อ่ะขออนุญาตเป็นชุดเดียวดีกว่าน่ารักเวอร์
โอ้โห so cute เลยเพื่อน
So cute ธรรมดาไม่ได้นะต้อง so cute
so cute จริง
so cute โอเคอ่ะต่อมาขออนุญาตเบิกนะคะเป็นเมนูของอร่อยของเรานิดนึงค่ะคนแพ้จะต้องโดนคนชนะป้อนจนกว่า
อ่า
แฟนคลับของเราจะพอใจ
โอ้โห
หมดเลย
แล้วแฟนคลับแต่ละคนโอ้โห
สู้ไหม
เออ
เธอสู้ไหมอ่ะเราจะต้องป้อนเขานะเจม
อ่ะมา กินกินกินอยากกิน
อยากกินนะเพราะฉะนั้น
ครับ กินอะไรก็ได้มาป้อนมาเลย
กินอะไรก็ได้ป้อนมาเลยแฟนคลับจ๋าถ้าใครพอใจแล้วหรือยังไม่พอใจกรีดได้อ่ะเมนูแรกจะเป็นเมนูอะไรดีจ๊ะ
นี่ ข นมชั้น อ่า ขนม
ขนมชั้น
ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอนะ
<laughs> นี่ พอใจไหมฮะ
มามา
มติเป็นเอกฉันท์ว่ายัง
เอ้ยคือขนมอะไร
ไปต่อค่ะอันนี้ขนมมันฮะ เมื่อกี้ขนมชั้นอันนี้ขนมมันละ <laughs>
อ่า
เอาหล่นแล้วว่ะ พอใจไหมฮะ
ยัง
ไปฮะกินเลย
อ่า เอ้ยมา
นี่
อ่ะพอใจไหมไม่พอใจเดี๋ยวเก็บอันนี้ไปกิน
<laughs>
โห หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบไม่เธอต้องพูดว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
พอใจไหมฮะ พอใจไหมฮะ พอใจยัง
ม
ลุ้นอย่างต่อเนื่องเอางี้ขออีกสักหนึ่งเมนูไป
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบมาเลย
ตอนนี้คือน้ำตาลขึ้นแล้วนะ เออน้ำตาลขึ้นแล้วนะ โอเคพอใจยัง
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
พอใจแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆให้เจมีไนน์โฟร์
เฮ้ยแต่อร่อยดีนะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อุ้ยอร่อยนะ เพราะเป็นเมนูเด็ด เออเพราะอร่อยเพราะเจมีไนน์ป้อนหรือเปล่า
นะครับ
อร่อยเพราะเจมีไนน์ป้อนหรือเปล่า
อย่ารู้ดีสิ
อยู่ดีๆเธอว่าโลวาย <laughs> โอเคอะเมื่อกี้เล่นเกมนะคะ2เกม3เกมกันมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้ผู้แพ้แล้วก็ลงโทษกันไปแล้ว จุใจไหมเธอโดนลงโทษอิ่มหรือยัง
ถูกใจถูกใจ
<laughs> กินได้อีกแล้ว
เออโห ตาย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 
โอ้ฮอต เฮ้ย ยังไงต่อสิ
เออ ในขณะที่เจมีไนน์คิดกรีดต่อเสื้อบอกว่าหล่อดูสภาพผม
เออ น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะมันต้องมีคนหนึ่งหล่อมันต้องมีคนหนึ่งน่ารักซึ่งเรารับบทเป็นคนน่ารัก
เออ น่ารักน่ารัก อ่าได้เลย ได้เลยได้เลย
เอ อ
อะไรครับ
อะไรนะ น่ารักแบบสามพวง
สามพวง
อ่าได้เลยเธอเอา
อ่ะทุกคน